แบตเตอรี่อย่างง่ายนะครับ ผมหล่อไปแล้วนะครับ แต่ผม ทำวิดีโอให้ดูนะครับ ก็คือสร้างโมขึ้นมา โมใช้สังกะสีก็ได้นะครับ สร้างโมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คีมล็อกนะครับ คีมล็อกที่มีจับโมไว้ให้ดีนะครับ จับไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าจับไว้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมีตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่เราซื้อตามท้องตลาดไปนะครับ จี้ไปแล้วก็ใช้แก๊สนะครับ ใช้แก๊ส นะฮะ ลนไปแล้วก็จี้ จี้ลงไปให้มันเต็มนะครับ พอเต็มปุ๊บเราจะรีบให้มันด่วนเราก็ใช้น้ำเนี่ยครับ น้ำเนี่ย ปุ๊บหยอดไปปุ๊บมันก็เย็นสักสองวิสามวิเองครับ ก็ออกได้ก็จะเกิดเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญภายในแก๊สใน ในถังแบตเตอรี่ในรูปร่างแบตเตอรี่หรือตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนขึ้นมานะครับ ตอนทำเราก็ต้องเปิดฝานี้ออกนะครับ เปิดฝาออก แล้วก็เอาลมไล่หรืออะไรไล่หรือทำให้มันโล่งนะครับ ถ้าเกิดมันระเบิดก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดมันติดไฟก็ปึ๊ดหน่อยนึงแต่เราควรจะไล่ ไล่เอาไฮโดรเจนออกให้หมดนะครับ ใช้ลมเป่าเข้าไปก็ได้ครับ ใช้อะไรเป่า ไล่ไล่เอาไฮโดรเจนออก หรือสมมติว่าออกหมดแต่แบตเตอรี่ลูกเก่านะครับ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆทำตรงนี้ได้นะครับ ไฟอ่อน หรือถ้าเกิดหล่อข้างนอกแล้วไปเทมันก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ละลายตัวนี้ครับ ผมต้องการเอาความร้อนไปละลายตัวนี้ด้วย ก็เลยใช้แก๊สเนี่ยเอาไปละลายตัวนี้หน่อยนึง ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ขนาดโมง่ายๆนะครับ โมสังกะสีทั่วๆไปตัดง่ายๆก็ทำออกมา มันก็จะมีจุดต่อกันตรงนี้หน่อยนึง เราก็ใช้ตะไบแต่ง นะครับ ก็ ฟื้นแบตเตอรี่ลูกที่มันเสียหายมาใช้ได้อย่างเดิมนะครับ เข้าไปติดตามเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เรื่องราวต่างๆที่เว็บไซต์ เฮลคาร์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม